ธุรกิจร้านแว่นสายตาที่เกือบจะร้อยทั้งร้อยร้านเขาโล่งอย่างกับป่าช้า แต่เขาอยู่ได้ยังไงกำไรเขาเอามาจากไหน ในวิดีโอนี้ผมจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจร้านแว่นสายตาครับ ซึ่งเอาจริงนะครับธุรกิจร้านแว่นสายตาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่น้องๆที่ติดตามผมเนี่ยเขาอยากจะรู้มากเลยนะครับว่าร้านพวกนี้เขาอยู่ได้ยังไงทั้งๆที่เขาเห็นเมื่อไหร่เนี่ยร้านก็โล่งตลอดบางคนถึงกับถามผมเลยนะครับว่าเฮ้ยพี่โจเขาทำอะไรแปลกๆกับเงินปะวะซึ่งคำว่าแปลกในความหมายเนี่ยผมก็ตอบไม่ได้นะครับว่ามันจริงหรือไม่จริง แต่เรื่องของตัวธุรกิจร้านแว่นเลยเนี่ยผมตอบได้ครับเพราะถ้าเพื่อนๆที่ติดตามผมเนี่ยจะรู้นะครับว่าผมเคยพูดเปรยๆไปก่อนหน้านี้ว่าธุรกิจร้านแว่นเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่น่าสนใจนะครับเพราะหนึ่งเลยคือแว่นสายตาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่เขามีปัญหาเรื่องสายตานะครับถ้าเขาไม่มีเนี่ยเขาใช้ชีวิตปกติเหมือนพวกเราไม่ได้หรอกครับแล้วอย่างธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่มีสัดส่วนกำไรสูงมากๆนะครับเพราะว่าธุรกิจทั่วไปเนี่ยถ้ามีกำไรมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเก่งแล้วนะครับแต่ธุรกิจแว่นสายตาเนี่ยกำไรหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจอื่นๆเนี่ยสู้ในเรื่องของสัดส่วนกำไรเขาไม่ได้หรอกครับและสองเลยคือตลาดแว่นสายตามันใหญ่กว่าที่หลายๆคนเข้าใจมากนะครับเพราะเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าประชากรมากกว่าครึ่งเนี่ยมีปัญหาด้านสายตากันทั้งสิ้นครับแล้วที่พวกเรายังไม่เห็นคนใส่แว่นมากขนาดนั้นเนี่ยเหตุผลก็เป็นเพราะว่าหลายๆคนเขาใส่คอนแทคเลนส์กันนะครับขนาดตัวผมเองที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องสายตามาแต่กำเนิดเนี่ยผมก็ยังต้องตัดแว่นมาใส่ตอนที่ทำงานนะครับเพราะด้วยความที่ผมใช้เวลาอยู่หน้าจอคอมเยอะเนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อดวงตาของผมในอนาคตครับดังนั้นขนาดคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องสายตาอย่างผมเนี่ยก็ยังต้องใช้อยู่ดีนะครับและแนวโน้มในอนาคตเนี่ยผมมองว่าคนที่จะมีปัญหาเรื่องสายตามันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆครับแล้วอย่างประเทศไทยเราอย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับว่าอีกไม่กี่ปีเราก็จะเข้าสู่สภาวะสังคมที่มีผู้สูงอายุเยอะแล้วนะครับดังนั้นตลาดแว่นสายตาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับดวงตาเนี่ยมันเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆแต่นักธุรกิจส่วนใหญ่ยังไม่สนใจกันนะครับแต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆดูวิดีโอผมจบแล้วอยากจะไปลงทุนในธุรกิจนี้เลยนะครับเราควรจะศึกษามันให้ดีและรอบด้านก่อนเพราะว่าธุรกิจร้านแว่นสายตาเนี่ยมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อด้อยหนักพอๆกับธุรกิจอื่นๆเลยครับและถ้าเราหันมาดูปัจจัยสำคัญที่ทำให้ธุรกิจร้านแว่นสายตาอยู่ได้เนี่ยนั่นก็คือสัดส่วนกำไรที่มหาศาลหลายๆคนอาจจะมีคำถามในหัวนะครับว่าเฮ้ยทำไมธุรกิจนี้ถึงมีสัดส่วนกำไรเยอะจังทั้งๆที่เขามีฐานลูกค้าเยอะมากปกติมันจะมีการแข่งขันที่ทำให้ราคาถูกลงแต่ปัญหาก็คือธุรกิจร้านแว่นสายตาเนี่ยมันยังมีการแข่งขันที่ยังไม่มากพอครับเพราะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรในโลกนี้ถ้ามีคนเห็นว่าเขามีสัดส่วนกำไรเยอะๆมันจะต้องมีคนมาปรับราคากันครับแต่ในธุรกิจร้านแว่นสายตาเนี่ยเรายังไม่เห็นถูกไหมครับและการที่เขาจะสามารถทำให้สัดส่วนกำไรของเขาสูงๆแบบนี้ได้ตลอดเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาจะต้องทำยังไงหนึ่งก็คือการร่วมมือกันระหว่างคนที่ทำธุรกิจเนี้ยให้ตั้งราคาเท่ากันหมดเพื่อจะให้ลูกค้าไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ครับถ้าจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นภาพง่ายๆเลยเนี่ยเพื่อนๆลองนึกกลับไปดูช่วงโควิดแรกๆนะครับในตอนนั้นมันก็ได้มีโรงพยาบาลนำเข้าวัคซีนมาขายแต่ใน ทุกๆโรงพยาบาลเนี่ยเขาขายในราคาเดียวกันหมดเลย เหตุผลก็เป็นเพราะว่าสมาคมผู้ประกอบการโรงพยาบาลเนี่ยเขาตกลงกันให้เอาราคานี้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าถ้าเขาร่วมมือกันแล้วเนี่ยผู้บริโภคก็จะไม่มีตัวเลือกที่ดีกว่านี้ครับ แล้วอีกหนึ่งวิธีที่เขาจะสามารถรักษาผลกำไรของเขาในระยะยาวได้เนี่ยนั่นก็คือการควบคุมเรื่องของ supply chain ครับแต่หลายคนยังไม่รู้นะครับว่าในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับสายตาของพวกเราเนี่ยมันเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีการครองตลาดมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าใครที่คิดว่า ซี พี ร้ายแล้วเนี่ยเราคงยังไม่รู้จักแบรนด์ที่ชื่อว่า Luxottica Group นะครับ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่คุมเรื่องของ supply chain และอะไรต่างๆ นานาที่เกี่ยวกับแว่น ซึ่งถ้าใครที่เคยศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจของเขาเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าเขามี trick ต่างๆ นานาเยอะแยะมากมายครับ ในประเทศไทยเนี่ยอำนาจการครองตลาดของเขา มันอาจจะยังไม่มากนักถ้าเทียบกับประเทศในตะวันตก เพราะว่าในหลาย ๆ ประเทศในตะวันตกเนี่ยเขาคุมตลาดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ดังนั้นถ้าแบรนด์ไหนไม่ทำตามความต้องการของเขาเนี่ยแบรนด์นั้นก็จะตกอยู่ในที่นั่งลำบากครับ ซึ่งการที่เขาสามารถควบคุม supply chain ได้เนี่ยเขาก็จะสามารถควบคุมสัดส่วนกำไรของเขาได้ครับ เช่นอันเนี้ยผมยกตัวอย่างลอยๆขึ้นมาแล้วกันนะครับ ถ้ามีบริษัทไหนบริษัทหนึ่งเป็นคนที่ควบคุม supply ในตลาดเกือบจะทั้งหมดเนี่ยเขาจะสามารถกำหนดได้นะครับว่าคนที่ซื้อต่อเขาไปขายเนี่ยเขาต้องขายในราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคนที่เขาซื้อต่อเข้าไปอีกทีเนี่ยไม่ทำตามในสิ่งที่เขากำหนดเอาไว้ เขาก็สามารถยกเลิกสัญญาได้ทันทีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพวกซัพพลายเออร์พวกนี้ผมเห็นมามากต่อมากแล้วนะครับที่เขาใช้เทคนิคประมาณนี้ แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยผมก็เห็นนะครับว่าพวกเราหลายๆคนเนี่ยก็เข้าไปซื้อไปตัดแว่นออนไลน์กันมากขึ้น ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ นั่นก็คือการตัดแว่นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เคยใช้บริการอยู่แล้วก็คงจะรู้นะครับว่าการที่จะหาค่าสายตาและเลนส์ที่มันเหมาะกับตาเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับหลายๆร้านที่ให้เราไปวัดสายตาฟรีเนี่ยมันเป็นแค่กระบวนการแรกเท่านั้นเองครับเพราะถ้าจะสามารถหาเลนส์ที่มันเหมาะกับตาเราได้เนี่ยเราต้องทดสอบกับตัวเลนส์จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอะไรพวกนี้เรายังไม่สามารถทำออนไลน์ได้ แต่ในอีกมุมมองนึงเนี่ยการที่เราสามารถซื้อแว่นออนไลน์ได้ มันเปิดโอกาสให้กับคนที่ไม่ได้มีงบมากนัก สามารถเข้าถึงแว่นที่ดีได้นะครับเพราะส่วนตัวผมเนี่ยผมโตมาในครอบครัวที่มีคนใกล้ตัวสายตาสั้นมากๆนะครับผมเข้าใจเลยครับว่ามันใช้ชีวิตยากขนาดไหน เพราะถ้าใครที่มีค่าสายตามากกว่า สองถึงสามร้อย เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติไม่ได้แล้วนะครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าบางคนเนี่ยค่าสายตาเกือบพันเลยนะครับดังนั้นถ้าอะไรที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นรายละเอียดแล้วนะครับซึ่งถ้าคนที่เขามีกำลังทรัพย์เนี่ยเขาก็สามารถเข้าไปในร้านแว่นดีๆแต่ถ้าเป็นคนที่เขาไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากเลยครับเพราะว่าการไปตัดแว่นแต่ละทีเนี่ยมันเสียหลายพันเลยนะครับดังนั้นส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าการที่เรามีแว่นสายตาดีๆใส่สำหรับคนที่เขาต้องการจริงๆเนี่ยเป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์เลยนะครับและถ้าใครที่ใช้แว่นมานานแล้วเนี่ยจะรู้นะครับว่า ถ้าเราไปตัดแว่นแต่ละทีมันอยู่ได้ไม่ค่อยนานขนาดนั้นนะครับเพราะถ้าผ่านไปหนึ่งปีเนี่ยสายตาของคนเรามันก็มักจะเปลี่ยนครับซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าแค่ตัวเลนส์เนี่ยมันก็หลักพันแล้วนะครับแต่ถ้าใครที่เคยศึกษาเกี่ยวกับเลนส์แว่นสายตาเนี่ยเราจะรู้นะครับว่าส่วนประกอบของมันเกือบจะทั้งหมดมันเป็นพลาสติกทั้งนั้นครับดังนั้นมันไม่ได้มีต้นทุนแพงขนาดนั้นหรอกครับแต่บางคนอาจจะบอกนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ที่มันแพงเนี่ยเพราะว่าค่ามือของผู้เชี่ยวชาญใหญ่เอาจริงแล้วคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ากระบวนการทำเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันใช้เครื่องทำอัตโนมัติครับแล้วตัวผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากจะให้ประชาชนทั่วไปที่เขาอาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์อะไรมากเนี่ยมีทางเลือกเกี่ยวกับแว่นที่มันสำคัญมากๆกับการใช้ชีวิตของพวกเขาครับและถ้าเราลองหันมาดูร้านแว่นสายตาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเราอย่างแว่นท็อปเจริญเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขาครองสัดส่วนในตลาดประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าทุกๆครั้งที่เราเดินผ่านหน้าร้านของเขาเนี่ยเกือบจะร้อยทั้งร้อยนะครับร้านเขาเงียบกว่าป่าช้าอีกนะครับซึ่งที่มันเงียบขนาดเนี้ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเขามีรายได้มากกว่า สี่พัน ล้านเลยนะครับแล้วในสัดส่วนต้นทุนของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับซึ่งที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นค่าพนักงานค่าใช้จ่ายอื่นๆและที่หนักสุดๆเลยเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเป็นค่าใช้จ่ายอะไรมันคือค่าเช่าเนี่ยแหละครับเพราะเพื่อนๆก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าร้านแว่นท็อปเจริญเนี่ยหลายๆสาขาเขาเช่าอยู่ในทำเลเกรด เอ เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งทำเลพวกนี้ที่เขาสามารถปล่อยร้างได้เกือบจะทั้งวันแต่ยังมีกำไรได้เนี่ยถือว่าธุรกิจนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนถูกไหมครับเพราะถ้าเป็นธุรกิจอื่นๆเนี่ยปล่อยให้ร้างเยอะขนาดนี้ผมให้เวลาไม่เกินหกเดือนหรอกครับเขาเจ๊งแน่นอนดังนั้นเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าในธุรกิจร้านแว่นสายตาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในธุรกิจที่เขาสามารถเรียกกำไรได้เยอะที่สุดธุรกิจหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับและถ้าเราหันมาดูมุมมองของเขาว่าเขาจำเป็นไหมที่จะต้องคิดราคาแพงขนาดนี้กับพวกเราจริงๆแล้วในกรณีของร้านแว่นท็อปเจริญเนี่ยมันจำเป็นนะครับที่เขาจะต้องคิดราคาแพงๆเหตุผลก็เป็นเพราะว่าหลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยเขามีกำไรเหลืออยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นมันเลยเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจนะครับที่เขาจะตั้งราคาเผื่อเอาไว้ตอนที่เขาไม่มีลูกค้าครับแต่ในอีกมุมมองนึงเนี่ยมันก็จะมีคำถามขึ้นมานะครับว่ามันจำเป็นไหมที่เขาจะต้องมีสาขามากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าสาขาเนี่ยเพราะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรื่องของค่าเช่ามันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงมากๆสำหรับเขาและถ้าเกิดวันหนึ่งเขาลดสาขาลงไปหนึ่งส่วนสามของที่เขามีทั้งหมดตอนนี้มันจะมีผลกระทบกับเขามากหรือเปล่าอันนี้ผมมองว่าทีมงานการตลาดของเขาเนี่ยคงจะมีข้อมูลเชิงลึกอยู่แล้วนะครับแต่ในมุมมองของนักการตลาดที่เป็นคนนอกอย่างผมเนี่ยผมมองว่าร้านแว่นสายตามันไม่เหมือนกับร้านสะดวกซื้อที่จะต้องมีสาขาเยอะๆเพื่อจะให้ลูกค้าเดินเข้านะครับเพราะว่าลูกค้าที่จะเลือกซื้อแว่นเนี่ยเขาไม่ได้เลือกเพราะความสะดวกแต่เขาเลือกที่เนื้องานและบริการล้วนๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าร้านดีจริงเนี่ยผมมั่นใจว่าลูกค้า เต็มใจที่จะขับรถไปหา ดังนั้นผมเลยมองว่ามันไม่จำเป็นหรอกครับที่เขาจะต้องมีสาขาเยอะขนาดนี้ ถ้าเขามีสาขาน้อยลงเนี่ยมันก็จะช่วยลดต้นทุนของเขาได้เยอะเลยนะครับ และการที่เขาสามารถลดต้นทุนไปได้เนี่ยผมก็หวังว่าเขาจะมาลดราคาให้กับพวกเราอะนะครับ สุดท้ายเนี่ยผมก็หวังนะครับว่าเรื่องของแว่นสายตาที่ดีเนี่ยมันควรจะกลายเป็นสิทธิพื้นฐานที่ทุกๆ คนสามารถเข้าถึงได้ครับ